แถลงโชว์ป่วยเป็นเหตุศรีสุวรรณจ่อร้องปปชนะครับสอบกรมราชทัณฑ์ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบอยู่นะครับว่าทักษิณได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ไปที่ศาลนะครับแล้วก็มีการตัดสินแล้วก็ตอนนี้นะครับก็คือมีโทษที่จะต้องจำคุกก็เข้าไปอยู่ในเรือนจำซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดแล้วก็มีการวิเคราะห์กันว่าวันนี้นะครับทักษิณกลับมาเนี่ยนะครับจะไม่ได้อยู่ในเรือนจำนะครับอาจจะอยู่ในเรือนจำแค่คืนเดียวแล้วก็ จะออกไปก็คือต้องออกไปก็คือเหมือนกับว่าจะต้องมีการวางแผน หลังจากนั้นก็คือต้องขออภัยโทษและก่อนการรอการขออภัยโทษเนี่ยจะไม่ได้นอนอยู่ในเรือนจำก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการคือเจ็บป่วยอะไรเงี้ยแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้มันก็เป็นที่จับจ้องและจับตาของหลายๆคนของนักวิชาการของอะไรหลายๆคนและยิ่งสำคัญยิ่งเป็นนักร้องด้วยเนี่ยนะครับบอกได้เลยครับว่าวันนี้มันก็เข้าทางนักร้องอยู่แล้วนะครับเพราะนักร้องก็รออยู่แล้วว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าและจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาจากการแถลงข่าวนะครับที่ทักษิณมาวันแรกนะครับแล้วก็เข้ามาถึงเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าโอ้โหนะครับตอนที่ มีการโพสต์ของลูกสาวคุณทักษิณเองเนี่ยก็บอกว่าอีตอนที่เดือนกรกฎาคมคุณทักษิณเองแข็งแรงนะครับไปตรวจสุขภาพไม่ได้มีโรคมีอะไรเลยเวลาที่ การที่คุณทักษิณออกมาจากที่หน้าสื่อนะครับออกมาทั้งหมดในการเดินทางมาอะไรกับดูกระฉับกระเฉงแข็งแรงโอ้โหอย่างกับคนปกตินะครับแต่จู่ๆปุ๊บพอเข้าเรือนจำปุ๊บนะครับทางเรือนจำเองออกมาแถลงข่าวเลยครับว่าคุณทักษิณป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี้โอ้โหสารพัดโรคอันนี้เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงไม่รู้นะครับก็คือตามข่าวก่อนนะครับตามข่าวแล้วก็ล่าสุดนี้ออกมาอีกนะครับว่าอาการกำเริบนะครับคุณทักษิณอาการกำเริบกลางดึกต้องส่งตัวไปนะครับจากเรือนจำเนี่ยไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับชั้นที่7โอ้โหยิ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นกระแสที่ทำให้คนพูดถึงเลยว่าโอ้โหเข้าไปตามเกมตามแผนทุกอย่างเลยก็คือวันนี้เพราะอะไรครับเพราะการที่อยู่ที่แดน7ที่กรมราชทัณฑ์เองเหมือนกันเป็นแค่ห้องพัดลมห้องนอนธรรมดาแต่ถ้าไปที่โรงพยาบาลของตำรวจนะครับโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแน่นอนครับโอ้โหกระเตียงก็สบายแอร์ก็เย็นฉ่ำทุกคนก็มาคิดว่าโอ้โหมันเป็นไปตามแผนทุกอย่างเป็นไปตามทุกอย่างเลยครับวันนี้นะครับ คุณทักษิณเองได้อภิสิทธิ์อะไรเหนือกว่าทุกๆคนหรือเปล่าหรือยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นการตั้งคำถามซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ประชาชนก็จับจ้องและจับตาเรื่องนี้ว่าเป็นพิเศษแล้วว่าสุดท้ายแล้วนะครับคุณทักษิณเองจะได้ติดคุกกี่วันและสุดท้ายอาจจะไม่ได้ติดคุกเลยที่แน่ๆนะครับไปอยู่นะครับเพียงแค่ไม่ถึง24ชั่วโมงครับเข้าเรือนจำไปไม่ถึง24ชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็คือไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับบอกว่านะครับทางกรมราชทัณฑ์บอกว่ามีอาการกำเริบนะครับของโรคต่างๆซึ่งแน่นอนครับคุณทักษิณที่อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามีนะครับอาการแบบนี้มันน่าจะเหมือนกับว่าจะไปไหนมาไหนก็ต้องมี แพทย์ประจำตัวไปตลอดเวลาเลยหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพราะว่าอยู่รู้สึกว่าอยู่ที่ต่างประเทศนั่งเครื่องบินไปไหนมาไหนโอ๊ยไปสารพัดที่จะไปสามารถไปได้หมดแต่พอเข้าเรือนจำปุ๊บอาการกำเริบทันทีนะครับอาการกำเริบทันทีจะให้คิดยังไงครับจะให้คิดไปอย่างอื่นเหรอก็พยายามที่จะคิดดีแล้วไม่อยากจะไปซ้ำเติมคนที่เจ็บป่วยหรืออะไรนะครับแต่มันก็แปลกตรงที่ว่าเฮ้ยจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยบินไปไหนไปนู่นไปนี่ไปสารพัดที่จะไปแต่พอมาถึงเข้า เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับเข้ามาในเรือนจำปุ๊บโอ้โหพบโรคสารพัดโรคไม่รู้ว่าโรคอะไรต่อโรคอะไรลุมอีลุมตุมนังเข้ามาเลยหรือว่าแพทย์ไทยจะเก่งนะครับแพทย์ต่างประเทศเนี่ยนะครับตรวจไม่เจอว่ามีโรคอะไรบ้างพอเข้ามาที่ประเทศไทยปุ๊บตรวจเจอโรคเจอสารพัดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือเป็นการตั้งคำถามเลยครับของประชาชนโอ้โหเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วหลังจากนั้นแทนที่อยู่ในเรือนจำยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยครับตอนนี้ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเรียบร้อยแล้วมันเป็นตามแผนการหรือมีการวางแผนอะไรเอาไว้หรือเปล่าแน่นอนครับเรื่องนี้ก็คงต้องติดตามกันครับแต่เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณ ศรีสุวรรณจรรยาคงไม่ปล่อยเรื่องนี้แน่นอนนะครับคงต้องติดตามเรื่องนี้เพราะว่าคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับก็เป็นนักร้องคนหนึ่งนะครับที่ร้องอยู่แล้วและผมก็คิดว่าไม่ใช่มีแค่คุณศรีสุวรรณจรรยาที่เป็นนักร้องที่จะเขาเรียกว่าจับจ้องจับตาประเด็นของคุณทักษิณแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตรงนี้ครับแถลงป่วยเป็นเหตุนะครับศรีสุวรรณเนี่ยจ่อร้องนะครับปปชนะครับสอบกรมราชทัณฑ์ แถลงโชว์ป่วยเป็นเหตุ นักร้องคนดังศรีสุวรรณจรรยาจ่อร้องปปชสอบกรมราชทัณฑ์เอื้อประโยชน์เลือกปฏิบัติต่อทักษิณชินวัตรหรือไม่ วันที่ 23 สิงหาคม 2566 ครับนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินกล่าวว่ากรณีที่มีการปฏิบัติการต้อนรับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนักโทษหนีคดีไปต่างประเทศให้กลับมารับโทษ จำคุกในเรือนจำเมื่อวันที่ 22 สิงหาที่ผ่านมานั้นสังคมมีข้อสงสัยและคำถามมากมายอาทิแน่ใจหรือว่ามีโรคป่วยรุมเร้าจริงแล้วทำไมวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 นางสาวแพทองธารชินวัตรหรือว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของนายทักษิณโพสต์การไปตรวจสุขภาพของนายทักษิณว่าแข็งแรงดีลูกหลานก็ดีใจค่ะ นายศรีสุวรรณยังกล่าวต่ออีกว่าก่อนหน้านี้อยู่ดูไบนายทักษิณก็โชว์ฟิตปังนะครับทั้งว่ายน้ำเตะเป้านะครับยกดัมเบลแต่พอมาถึงเมืองไทยกรมราชทัณฑ์กับแถลงโชว์ป่วยซะอย่างนั้นคุณคิดว่าคนไทยกินแกบกินหญ้าหรืออย่างไรหรือเตรียมกันไว้เพื่อใช้เป็นข้ออ้างไม่ให้ดูน่าเกลียดในการขอโอนไปรักษาตัวในห้องพิเศษได้นอนเบาะนุ่มๆในห้องแอร์เย็นฉ่ำของโรงพยาบาลตำรวจกันหรือไม่ นายศรีสุวรรณก็ยังกล่าวต่ออีกว่าระเบียบกรมราชทัณฑ์ฉบับล่าสุด 23 สิงหาคม 256 ระบุว่านักโทษชายทุกคนจะต้องไว้ผมสั้นด้านหน้าและนะครับกลาง ศีรษะนะครับยาวไม่เกิน5 เซนติเมตรนะครับ ชายผมรอบศีรษะเกรียนนะครับชิดกับผิวหนังข้ออ้างว่านายทักษิณเป็นผู้สูงวัยอายุมากเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเขียนเป็นข้อยกเว้นเอาไว้ข้อไหนปกตินักโทษชายทุกคนเมื่อศาลอ่านคำพิพากษาแล้วเซ็นชื่อยอมรับโทษแล้วจะต้องนำตัวขึ้นรถกรมราชทัณฑ์เดินทางไปเรือนจำในทันทีแต่นายทักษิณกลับนั่งรถนะครับเบาะนิ่มๆแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับมีรถตำรวจนำนะครับมีนะครับรถยนต์ประกบตามเป็นขบวนยังกับขบวนต้อนรับอาคันตุกะจากต่างประเทศไปเยี่ยมชมกรมราชทัณฑ์ตั้งแถว ตะแบะตะบะนะครับตั้งแถวตะเบะตะบะ ไม่กระดากใจกันบ้างหรือนะครับห่วง10 วันแรกต้องกักตัวให้อยู่ห้องขังเดี่ยวพอเข้าใจได้แต่หลังจากนั้นยังจะต้องมีอภิสิทธิ์อยู่ห้องเดี่ยวกินหรูอยู่สบายที่มีผู้คนนินทาตลอดไปหรือไม่นายศรีสุวรรณกล่าว นายศรีสุวรรณยังกล่าวต่อว่านะครับทั้งหมดนี้นักโทษสูงวัยคนอื่นๆราชการไทยจะให้อภิสิทธิ์เยี่ยงนี้เหมือนกันทุกคนหรือไม่หรือคุกมีไว้ขังเฉพาะคนนะครับตกลงนักโทษชายทักษิณเป็นนักโทษที่หนีคดีอาญาแผ่นดินไป17 ปีหรือเป็นเทวดาที่เราลูกช้างนะครับควรต้องสิโรราบกราบไหว้บูชาคนไทยไม่ได้กินแกบกินหญ้าจึงไม่อาจจะทนเห็นการกระทำเยี่ยงนี้ได้จำเป็นจะต้องนะครับ นำความไปร้องปปช.ให้สอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะได้ จะไปยื่นนะครับในวันที่ 24 สิงหาคม 256 เวลา 10 นาฬิกาที่สำนักงานปปช.สนามบินน้ำ แน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องที่บอกได้เลยว่าต้องติดตามกันอย่างถึงที่สุดครับเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าจากการดูแล้วนะครับว่าวันนี้เอ๊ะทางหน่วยงานราชการหรือกรมราชทัณฑ์เนี่ยทำอะไรกันแน่ก็ตามที่คุณศรีสุวรรณว่ามาเลยครับตามข่าวที่ออกมาเลยครับว่าไปลงเครื่องที่สนามบินนะครับวันนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับปกติเวลานักโทษนะครับที่มาจากสนามบินปุ๊บพอลงเครื่องปุ๊บมาต้อนรับเนี่ยก็ต้องใส่กุญแจมือเอ๊ะแล้ววันนี้เรายังไม่เห็นนะครับว่านักโทษที่ชื่อทักษิณนะครับเนี่ยจะมีการใส่กุญแจมือก็ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับและมีการต้อนรับโอ้โหเข้าไปแทนที่วันนี้ว่าลงเครื่องเสร็จปุ๊บก็พาไปที่ศาลเลยอะไรเลยออกมานะครับโอมาต้อนรับมาโบกไม้โบกมือมาโอบกอดแฟนคลับมาโอ้โหทำอย่างนี้มาไหว้นะครับรอ10ก่อนคำถามคือ นะครับทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า ทำแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่าหรือทำเฉพาะคนที่ชื่อทักษิณอย่างเดียวและที่สำคัญไปที่ศาลหลังจากที่ศาลตัดสินแล้วนะครับจะต้องเข้าคุกและเข้าเรือนจำนักโทษส่วนใหญ่นะครับที่เป็นนักโทษแล้วเนี่ยครับศาลตัดสินแล้วเนี่ยก็ต้องนั่งรถราชทัณฑ์ไปตามที่บอกนะครับนั่งรถ ของราชทัณฑ์ไปแต่วันนี้ นะครับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่ได้นั่งรถราชทัณฑ์นะครับนั่งรถเบาะนิ่มๆแอร์สบายมีรถนำขบวนโอ้โหมีการต้อนรับโอ้โหอย่างดีแล้วที่สำคัญนะครับเข้าไปถึงเรือนจำปุ๊บอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณทักษิณอยู่ที่ต่างประเทศนะบินไปไหนมาไหนโอ้ยไปโอ้โหทุกที่นะครับโอ้มีสุขสบายดีนะครับสุขภาพแข็งแรงแต่พอเข้าเรือนจำปุ๊บเรือนจำออกมาแถลงทันทีนะครับว่าโอ้โหมีการเจ็บป่วยเรื่องนั้นเจ็บป่วยเรื่องนี้เจ็บป่วยโอ้โหสารพัดที่จะเจ็บป่วย สารพัดที่จะเจ็บป่วยนะครับแล้วก็มีข้อตรงนู้นมีข้อตรงนี้มีอะไรตรงนี้ออกมาโอ้โหแถลงอย่างออกมาไอ้นี่เลยครับตกดึกครับนะบอกว่ามีอาการเจ็บป่วยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจทันทีสรุปแล้วนะครับ นักโทษชายที่ชื่อทักษิณก็ไม่ได้นอนเรือนจำนะครับยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยครับแล้วที่นอนเรือนจำก็ไม่ใช่เรือนจำเป็นห้องขังธรรมดาด้วยกับเป็นห้อง ที่ตรวจว่ากันไปนะครับว่าเข้ามาใหม่นะครับก็ไปนอนที่โรงพยาบาลสถานนะครับเป็นห้องพยาบาลเอางี้เป็นโรงพยาบาลของเรือนจำแล้วกันพูดกันง่ายๆเป็นโรงพยาบาลของเรือนจำหลังจากนั้นยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยครับก็ได้ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งแน่นอนครับโรงพยาบาลตำรวจก็คงไม่ได้นอนแบบห้องแอร์หรือว่ามี ไม่ได้นอนแบบห้องพัดลมหรือธรรมดาหรอกครับก็คงจะมีเตียงนุ่มๆสบายๆห้องแอร์มีอะไรอยู่ชั้น17อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรมันก็เป็นที่ตั้งสังเกตมีตั้งข้อสงสัยของประชาชนเหมือนกันว่าวันนี้นักโทษชายที่ชื่อทักษิณเนี่ยมีอภิสิทธิ์นอกเหนือจากคนอื่นหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะคุณศรีสุวรรณก็คงจะต้องไปร้องแล้วก็ประชาชนก็คงจะต้องตั้งคำถามกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเอ๊ะการกลับมาของนะครับ นักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรเนี่ยกลับมา แล้วอภิสิทธิ์ที่ต่างๆที่ได้รับตอนนี้ มันนอกเหนือไปหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือบรรทัดฐานทั้งหมดหรือเปล่า นะครับเพราะถามว่าวันนี้นักโทษที่อายุ60ปีขึ้นไปเนี่ยกรมราชทัณฑ์ปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่า ปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่าก็เพราะว่าต่อไปถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาจากที่ศาลถ้าเกิดว่านักโทษใครก็แล้วแต่ที่ทำผิดคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดว่าอายุ60ปุ๊บเวลาที่จะไปกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับเวลาที่จากศาลไปกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็กรุณานะครับเอารถนะครับแอร์นิ่มๆเอาเบาะนิ่มๆแอร์เย็นๆสบายๆมาแล้วก็เป็นนำไปด้วยนะต้องเอาคนนำไปด้วยนะคุณก็ต้องทำให้เหมือนกันครับเพราะวันนี้นะครับคนอื่นนั่งรถของกรมราชทัณฑ์มาแต่นักโทษชายที่ชื่อทักษิณเนี่ย นั่งรถโอ้โหแอร์เย็นๆเบาะนิ่มๆสบายๆมีรถคุ้มกันไปถึงนะครับหรือไอ้กุญแจข้อมือไม่ต้องใส่เข้าไปปุ๊บก็ไม่ได้ไปอยู่ที่นี่ครับไปอยู่ที่ การตรวจโรคออกมาโอ้โหมีสารพัดโรคหรือ การที่อยู่ที่เมืองนอกเนี่ยนะครับแล้วหมอที่เมืองนอกเนี่ยนะครับตรวจไม่พบตรวจไม่เจอนะครับแล้วมาที่เมืองไทยเนี่ยนะครับในกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีหมอที่ดีหรือเปล่าโอ้โหมีสุดยอดหมอหรือเปล่านะครับพอคุณทักษิณเข้ามาปุ๊บตรวจเจอโรคนั่นโรคนี้โรคนี้โรคนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ต้องบอกว่าตามข่าวที่ออกมามันเป็นอย่างนั้นก็ทำให้ประชาชนอย่างผมเนี่ยข้องใจและสงสัยถึงประเด็นนี้พอสมควรว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้ว เรื่องนี้ประชาชนต้องติดตาม ก็ลองดูครับว่าวันนี้คุณศรีสุวรรณก็เตรียมที่จะไปยื่นนะครับให้ตรวจสอบนะครับให้ปปชเนี่ยตรวจสอบกรมราชทัณฑ์แต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ วันนี้ปปช เองก็เป็นองค์กรอิสระที่เผด็จการรัฐประหารเป็นคนนี้มาแล้วการที่กลับมาของทักษิณเนี่ยการที่กลับนะครับ ทายาทเผด็จการรัฐประหารมีการตกลงเงื่อนไขอะไรกันหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเป็นสิ่งที่ประชาชนตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยก็ต้องติดตามกันต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ